อ่สบายดีเนาะผู้ใดที่ว่ามีปัญหาเรื่องหัวหักสัญญาณหรือว่าเครือง่ักสัญญาณจา,ดานะจาดาวเทียมเนาะจากดาวเทียมเซนว่าจากดาวเทียมลาวสัตนะมอนี่จะมาบอกอันสฉพาะลาวสัตนะผู้ใดที่ว่ามีาปัญหาเบบว่าเขาเอื่นว่าปัญหาภาพบกึ้นหน้าจอนะเนาะแบบว่ามันเป็นแบบเป็นสีแดงเนาะอยู่ในตามรูปนี่เลยเนาะ มันเป็นสีแดงแล้วก็เป็นมีออกซซีเนาะเป็นสีแดงกับสีเหลืองแล้วก็บบมี่ตัวเลขเนะาะผู้ใดที่ว่ามีบัญหาบัญหานี้เนาะก็สมารถมาขอเอาฝ่ายนำนาข้าพเจ้าจใดเนาะมันจะเป็นฝ่ายโดยเสาพาะของอันเหล่าสัตว์เนาะขามาเบิงอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยเนาะเขาจะต้องนึ่งเขาจะต้องมามี USB เนาะ มีมี USB แบบนี้เนาะ USB แบบใดก็ได้เนาะขนาด1กิกหรือว่าขนาดมันน้อยสุดเนาะไฟตัวนี้ขนาดน้อยที่น้อยที่สุดเนาะมีเพียงแต่แปดแปดเมกะไบเนาะแล้วก็มีผู้ใดที่ว่าอยากได้แล้วก็มี USB เนาะเมื่อเข้าเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วนะมาเบ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เสื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วนะบัดดี้พกเขามาฟอร์แมตบันเ้เมื่อเขาเอา USB นี่นะเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะแล้วก็จะมีการฟอร์แมตเนาะฟอร์แมตออกให้มดเลยนะตัวนี้เป็นการฟอร์แมตของ USB เนาะเมื่อเขาฟอร์แมตแล้วเนาะเขาก็จะดึงเอาไฟล์ตัวนี้เขานะ ไฟตัวนี้จะเป็นรอมลาสช์เนาะแล้วผู้ใดที่ว่าอยากจะเอาไฟตัวนี้เข้ามาหรือว่าอยากจะเอา USB หรือว่าต้องการอยากจะเป็นสั่งนะอยากจะเป็นสั่งที่ว่าไปติดตัง้งอยากจะไปติดตัง้งอยากจะไปโหลดเขากับเครื่องทับสัญญาณลาวชดนี่ก็มาติดต่อกับเขาเจ้าใดเนาะหรือว่าตามเบอร์บอดแอปอยู่ดานดานลุ่มนี่นะเนาะเบอร์บอดแอปอยู่ดานลุ่มนี่แล้วก็ Facebook นะผูไดทีวาหรือว่าคอมเมนต์ในย t u b e นี่ก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ผู้ไดที่ว่ามักแล้วก็ทึกใจก็กดติดตามใหดฮเพราะว่าจะมีคลิปต่อต่อไปนะสำหรับคลิปนี้มีแต่สนิทขอขับใจสำหรับวิธีการโลดเขานะสำหรับวิธีการโลดเขาก็มีเพียงแต่เสียบ USB เขากับเครื่องเนาะกดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องเนาะ เมื่อมันเลื่นขึ้นมาหนึ่งสองนี่ก็ให้ปล่อยเนาะเมื่อตัวเล็กนี่หอดหนึ่งหอยเนาะหอดหนึ่งหอยก็ถือว่าสาเร็จเลยเนาะ